ข่าวดีวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ บัตรคนจนเงินเข้าสี่เด้ง รับสูงสุดคนละ หนึ่งพันสี่สิบห้า บาท สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้หรือไม่ ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์แชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะมีเงินเข้าบัตรคนจนทั้งหมด สี่ รายการด้วยกันนะคะ ซึ่งก็จะได้รับสูงสุดอยู่ที่คนละ หนึ่งพันสี่สิบห้า บาทเลยนะคะ ส่วนจะมีรายการอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดมาพร้อมกันเลยนะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกกลุ่มที่ได้รับความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะคะ โดยจะได้รับเงินอุดหนุนค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นประจำรายเดือนนะคะ และก็นอกจากนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็ได้มีการเพิ่มวงเงินในการรูดซื้อสินค้าให้นะคะ ในวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มีเงินเข้าทั้งหมด สี่ รายการนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือวงเงินในการรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นคนละ สองร้อย บาทถึง สามร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้นะคะ ซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับทุกคนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ นั่นก็คือเงินของโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ทางรัฐบาลทำการเพิ่มให้นะคะ โดยจะได้รับเพิ่มอีกคนละ สองร้อย บาทนะคะ โดยก็จะได้รับทุกคนที่ถือบัตรคนจนนะคะ รวมวงเงินในการรูดซื้อสินค้านะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่คนละ สี่ร้อย บาทถึง ห้าร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้นะคะ คนที่เคยได้รับวงเงินรูดซื้อสินค้าอยู่แล้วจำนวน สองร้อย บาทนะคะ ก็จะได้รับเพิ่มอีก สองร้อย บาท รวมเป็น สี่ร้อย บาทนะคะ ส่วนคนที่เคยได้รับวงเงินอยู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ก็จะได้รับเพิ่มอีก สองร้อย บาทนะคะ รวมแล้วก็จะได้รับอยู่ที่คนละ ห้าร้อย บาทนะคะ ในการรูดซื้อสินค้านะคะ ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ วงเงินที่ทางรัฐบาลเพิ่มให้จำนวน สองร้อย บาท ก็ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะ นั่นก็คือค่ารถโดยสารสาธารณะนะคะ ซึ่งก็จะได้รับอยู่ที่คนละ ห้าร้อย บาทนะคะ และก็จะได้รับทุกคนนะคะที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ นั่นก็คือวงเงินในการซื้อก๊าซหุงต้มหรือว่าก๊าซ แอล พี จี นะคะจำนวน สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือนนะคะ ซึ่งก็จะต้องนำไปรูดค่าก๊าซเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ทั้ง สี่ รายการนะคะที่จะเข้าให้ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้นะคะ รวมแล้วนะคะก็จะได้รับสูงสุดอยู่ที่คนละ หนึ่งพันสี่สิบห้า บาทเลยนะคะ ซึ่งทั้ง สี่ รายการนี้นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ให้นำไปรูดซื้อสินค้าได้เท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ